คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตั้งแต่ดอทเปิดแรกๆนะฮะ What What เอ่อ นี่มันอะไรกันฮะ เอ่อ What What is it อ่าทุกคนดูนี่สิครับ อ่า สร้างตัวนะฮะ เราจะแฝงตัวนะฮะ เราจะตั้งชื่อกะโหลกกะลานะฮะ โอ้ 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 นี่มันสุดยอดไปเลยครับ เอารถคันไหนดีฮะ ปกติเวลลอนก็สวยนะฮะ อืม อันนี้ก็แจ่มนะ อันนี้ก็แจ่มกว่า แต่ว่า อันนี้ดีกว่าฮะ โอเค อันนี้ครับ ไม่รู้ว่าปอร์เช่ดิ เวลลอนนะฮะ โอ้ มีเซตแต่งให้เรียบร้อยเลยอะ เซตนี้เลยฮะ แน่นอนครับ กดดูได้ไหม ดูไม่ได้ แรมฮะ แรมยังเยอะ อ๋อ ไม่เยอะ ไม่เยอะ เอ่อ กระจกหน้าครับ เปลี่ยนสีรถก่อน มันจะได้แบบเฟี้ยวๆนะฮะ โอเค อันนี้แหละ ลายรถครับ มา มา โอ้โห สีนี้ แหม คุมกับทั้งคันเลย อ่า ไม่ต้องตกใจนะฮะ ว่าเกม Raycity ที่ไหนนะฮะเนี่ย อ่า อันนี้เป็นเกม Raycity นะฮะ ที่ชื่อว่า DDos Raycity นะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปเจอมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> อันนี้เซิร์ฟเขาก็เพิ่งเปิดนะฮะ เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนี่แหละ เออ ก็ใครอยากเข้ามาแต่งรถเล่นก็มานะครับ ตอนนี้เขาแค่พัฒนาเซิร์ฟอยู่นะฮะ ตอนนี้ทีมพัฒนาเขาก็มีแค่คนเดียวนะฮะ อันนี้เลยแล้วกัน เออ อันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้ เออ โอเคครับ เริ่มถึงก็เลเวลสี่สิบห้า เลเวลละสองร้อยนะฮะ ไปลองดูกันนะฮะ ว่าจะสนุกหรือเปล่า อืม เดี๋ยวนะ เริ่มถึงก็ใส่เครื่องใส่รถอะไรเรียบร้อยเลยฮะ ก็มีหนึ่งอันคือท่อนะฮะ ยาง ยางจะเวลสองร้อยนะฮะ ร้อยแปดห้า ร้อยแปดห้า ร้อยแปดห้านะฮะ แล้วก็ร้อยเก้าสิบอันนี้นะฮะ อืม เบรกก็เท่านี้นะฮะ ของแต่งก็ โอ้โห บวกสิบห้าเรียบร้อยฮะ โอเค ลองดูฮะ ความแรงรถนี้ ฟิว อื้อหือ สามร้อยหกครับ ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โห แรงมากครับ เหวี่ยงดูฮะ อ๋อ เอื้อ <laughs> ก็มีแข่ง มี X Mode นะครับ แล้วก็มีแข่งห้องธรรมดาเนาะ แค่นั้นแหละ แอล อี ไม่แน่ใจนะฮะ ว่ามีหรือเปล่า เออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสังเกต บูธเราเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย บูธเราสามร้อยห้าสิบเลยนะฮะ เจอบอยแบนด์ฮะ สวัสดีครับ บอยแบนด์ โอ้โห ก็เอาเป็นว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ก็สนุกอยู่ฮะ แต่รู้สึกว่าเสียงเครื่องจะแปลกๆหน่อยใช่ไหมล่ะ เราลองถอดเครื่องดูป่ะ ลองไหม <laughs> อย่า อย่าเสี่ยงดีกว่าฮะ โอเค ลองเข้า shop ดูนะฮะ นี้ครับ shop นะฮะ ปึ๊บ โอเคใน shop ประมาณว่าไม่มีอะไรนะฮะ ไปเราลองไปดูห้องเชือดกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงฮะห้องเชือดจ๋า ห้องเต็มหมดเลยอะ X Mode กำลังจะเริ่มอีกแล้วไปไปดู X Mode ข้างหน้าฮะ X Mode สิ้นสุดว่ะไม่ใช่เริ่มเราก็เปิดห้องเชือดดูบางพางนะฮะ โอเคเข้ามาห้องเชือดฮะเรียบร้อยครับ X Mode ก็กำลังจะเริ่มพอดีเลยโอ้โห เซิร์ฟนี้มันสุดยอดนะฮะรถแต่งพร้อมนะครับใครอยากสุดก็มาเซิร์ฟนี้ได้เลยนะฮะไม่ได้โปรโมทนะฮะแต่ว่าก็มันสุดจริงอะครับอืมเม็ดตูดฮะเม็ดเหม็นเหม็นเหม็นตูดเหม็นตูดเหม็นตูดก็ตามตูดไปฮะอืมหยอกนะฮะหยอกหยอกขอ เอ็กซ์ ที ตึงๆฮะได้ครับเดี๋ยวผมจบตรงนี้เดี๋ยวผมไป เอ็กซ์ ที แน่นอนฮะเดี๋ยวผมจะไปตึงๆด้วยนะฮะ <laughs> มุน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 มี skill buff ป่ะเนี่ยมีว่ะขอ buff ก่อนนะใครไม่ buff ไม่รู้นะฮะใคร buff ไม่ buff ไม่รู้นะฮะผม buff ก่อนแล้วกันโอ้ได้ด้วยฮะอย่าพลาดนะโอ้ได้ โอเคฮะโคตรแรงชอบมากเลยว่ะ อืมใครอยากแรงอยากสุดมาเลยนะฮะเขาไม่ได้จ่ายนะ Raycity Dot ฮะพูดพูดชื่อด้วยนะฮะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่า ขับโคตรเร็วรีบไปไหนกันเนี่ย โคตรตึงไปดูว่าจะได้อะไรฮะปิ้ง ได้ห้าร้อย อาร์ พี ฮะ อาร์ พี ดูหน่อยละกด U ใช่ป่ะเออนี่ไง skill point สามหมื่นครับ <laughs> มี มีทำไมเยอะแยะเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนะเราไปดู เอ็กซ์ ที ข้างนอกดีกว่านะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราอัพ skill point ดูนะฮะว่ามันจะอัพได้หรือเปล่าโอเคลองดูนะฮะ overdrive ครับอุ้ยได้ด้วยอัพได้นะฮะผลสรุปคืออัพได้ฮะ เราสามารถอัพได้ทุกอันเลยอ่ะเออเออเฮ้ยไม่เคยแบบปั่นมาสุดขนาดนี้เลยเนี่ยโอเคมาลองอันนี้ต่อเออ max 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 อาร์ พี เอ็ม เอ้ยเออ max อาร์ พี เอ็ม ถูกแล้ว max speed อยากรู้จังว่า buff เต็มนี้จะแรงเปล่าหรือว่า buff หลอกเอาไว้หลอกเฉยๆ <laughs> ตอนนี้ก็ สองร้อยเจ็ดเออเดี๋ยวประมาณไอ้สามร้อยเจ็ดดิเออเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวรอ buff เดี๋ยวรอ buff นะฮะโอ้โหรถเลี้ยวแบบ ความคมเนี่ยสุดยอดเลยฮะ เอ็น พี ซี ยังไม่มีนะฮะหรือว่าผมยังไม่เจอ เอ็น พี ซี เออไม่น่าจะมีก่อนนะฮะ เอ็น พี ซี ตัวเกมก็ไม่มีอะไรทำนะฮะก็วิ่งรถแข่งรถกันไปชิวๆนะฮะแต่แข่งในคาบที่ว่าอ่าเรามีรถตำนานแข่งกันนะครับคือมันสุดจริงๆอ่ะครับน้องๆ โอเคมา buff นะฮะเดี๋ยว buff buff รัวๆเลยสามสองหนึ่งศูนย์ buff ฮะโอเคมีผลด้วย buff มีผลจริงๆอันนี้วิ่งธรรมดาโอ้ยมีผลของความแรงมากครับเดี๋ยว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 ทางนี้ทางนี้อุ้ยสามร้อยเจ็ดสิบครับ boost อ่า buff ที่เพิ่มความแรงก็หมดแล้วนะฮะโอ้ ไม่สองเก้าอ่ะ เออ โอ้โหยกล้อยกล้อ อยากแข่งกับเขาจัง โอ้ เอช พี เหลือเยอะมากครับ สุดยอดครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Extreme Extreme ก่อนฮะ เราลืม Extreme ได้ไงเนี่ยเอ้ย Extreme ไปดูกันฮะ Extreme ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ตึงๆอ่ะครับอืม อ่ะมาดูกันนะฮะว่า Extreme จะเป็นไงฮะ รถเห็นครบนะฮะ เห็นกันอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ไปถึงบางจุดจะ อ่าจะหายหรือเปล่านะฮะ เหมือนตอน Dark แรกๆ เหมือนตอน Rebirth แรกๆนะฮะ เหมือนโดนจำกัดความเร็วอะ <laughs> โอเคแล้วเราโดนจำกัดความเร็วแบบเต็มที่เลยนะฮะ เราต้องอ่าขับอย่างมีสติฮะ ว้าวเฮ้ยผมสามารถเพิ่มรถได้เปล่าวะ มีคนเหมือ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 นมีคนใช้โปรด้วยเปล่าวะ เฮ้ย ไม่นี่หว่ามันเป็นตำนานมันในนั้นได้นี่หว่าผมลืมไปมันสามารถ double ในนั้นได้นะฮะ double start เออเนี้ยสมมติเราอยู่ด้วยความเร็วแล้วใช่ไหม เราสามารถแบบกดได้อีกเออ ยอด มาฮะมาฮะ มาเลย เป็ด อือหืออือหือหมุนหมุนดี โอ้โห หมุนช้าไปนิดนึง หมุน เงียว มันจริงๆฮะ หมุน ให้กูได้ที่หนึ่ง ให้กูได้ที่หนึ่ง กูได้ที่หนึ่ง โอ้โหแม่งโหลอ่ะ แม่งไม่น่าไปขอตึงๆเลยแม่งตึงจัดๆ <laughs> เอามัน warp ให้ว่ะ อ้าว warp กลับมาที่เดิมนึกว่า warp ไปไหน อ้าวแล้วทำไมรถเรามันไม่ขึ้นบวกสิบห้าเหมือนคนอื่นนะ เครื่อง สองจุดเก้า ครับ Max อาร์ พี เอ็ม ก็ เก้าร้อยห้าสิบ Boost Overdrive สามสิบ โอ้โหแม่งโคตรโคตรโหด โหดมากครับ บวกโหดกว่านี้ก็ไม่รู้จะโหด ไปไหนแล้วนะอันนี้ที่สุดแล้วฮะ เวียงชนมากเลย ข้างทางมาดิ เราต้องตั้งสติในการขับนะฮะ เยี่ย กูเพิ่งบอกเมื่อกี้กูพูดไม่ทันขาดคำ อ่ะจำจำกัด จำกัดจำอ่ากำจัดศัตรูออกไปนะฮะ อิสเอ้ยวับ ไงนะโคตรเท่ปะล่ะอัดบูทโอ้โหแม่ง ยังมีบูทเหลืองเหลืออีก เฮ้ย เอ้ยตรงนี้แบบเอ้ยเห็นคนว่ะ ปกติจะไม่เห็นคนแล้วนะมันจะมีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยว โคตรมันนะโคตรมัน โอ้ แล้วมันจะชนห่าพัดแสงอะไรวะแล้วมันก็เร็วเกินด้วยนะเราแม่งวิ่งสามร้อยสามร้อยห้าสามร้อยหกเองเฮ้ย หรือว่ากูโดนจำกัดความเร็วอยู่คนเดียวเนี่ย หมุนอือเนี่ยตรงเนี้ยรถจะหายกันไปนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่หายนะ ก็แสดงว่า เหี้ยไอ้สัตว์ก็แสดงว่าถือว่าโอเคนะอืม ไม่ได้ของเชี่ยอะไรเลยนะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจโอเคอ่า password นี้ก็มีนะ เอ่อ ตลาด ตลาดไม่มีครับ มีแต่อันนี้นะฮะแล้วก็ News ครับเป็น Extreme เนาะ ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะฮะเซิร์ฟนี้สุดยอดนะฮะ มาขับรถเล่นกันนะฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยชนทำไมวะเนี่ยชนมาเออนั่นแหละไม่ขึ้นแล้ว เกือบไปนะฮะดีว่ากูมีสติ หมุนความเหี้ยบังเกิดแล้วฮะ หมุนทีเดียวกูก็ปิวแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ได้รับ item ฮะ งงฮะงง จะเข้าเส้นชัยแล้วจะเข้าเส้นชัยแล้ว อือ แม่ง มันมัน มันนะ วู้ โอเคจบนะฮะ เมื่อกี้เราได้ล้ออ่าล้ออะไรมาวะใส่ของไม่ได้ด้วยหรอ หรือว่าใส่ได้หรือว่ามันยี่ห้อเดียวกันลองถอดดูนะฮะโอเคเราสามารถถอดของได้ใส่ของได้โอเคถอดเครื่องใส่เครื่องครับ ได้ครับอืมเดี๋ยวดูอะไรนะฮะ เออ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 ถูกแล้วถูกแล้ว โอเค โอเคฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันฮะ